คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ ก็มาถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวานนี้เจอปราบเซียนครับ ศูนย์แปดแปดสองสาม หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เราเราก็จะมาทำสูตรใหม่นะครับ ลองมาทำใหม่ เริ่มต้นใหม่นะครับ สามตัวบนสองตัวล่าง โดยใช้วินกระทบชนร้อยสูตร ให้โอกาสเป็นครั้ง ให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ชัดอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ผล เราจะเปลี่ยนเป็นสูตรวิ่งนะครับ เป็นเลขวิ่ง บนวิ่งล่าง ต้องขู่อย่างนี้นะครับ ต้องอย่างนั้น งั้นสูตรมันจะยังไง ต้องถือเคล็ดลับนิดนึง โอเคครับ ที่ท่านเห็นบนหน้าจอคือเช่นเดิม เราคงใช้สูตรบินกระทบชนร้อยสูตรวันนี้ลองดูอีกสักวันหนึ่งนะครับ ให้โอกาสหนึ่งวัน สำหรับกระทบชนร้อยสูตรทั่วไปนะ คือสามตัวบนนี่แหละ ใช้สถิติเจ็ดงวด นะ งวดล่าสุด ศูนย์แปดแปดสองสาม นี่ปราบเซียนเลย นะครับ เลขเบิ้ลนะ แปดแปด ออกดีไหมครับ หนึ่งหนึ่งแปดแปด แปดแปด ก็มานะ แล้วก็สองสาม เลขพี่น้อง นี่สูตรที่หนึ่งก็ครบมาถูกเจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลย สูตรที่สอง สูตรที่สาม ร้อยสูตรเช่นเดิม นะ เลขเจ็ด เอาจะมีเจ็ดแปด เจ็ดจะมาแทรกแปดหรือเปล่า แปดจะอยู่อีกหรือเปล่า เจ็ด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สองตัวเลขแรกเราจะเป็นเลขวิ่ง เจ็ดแปด นี่นะ เออ เป็นเลขวิ่ง เจ็ดกับแปด เลขวิ่ง รองลงมาก็ สี่สองศูนย์ หนึ่งสาม เอาแบบนี้ก่อน ถ้า พรุ่งนี้นะ จะเป็นยังไง ถ้ายังไม่เข้าท่า เราจะเปลี่ยนเป็นสูตรวิ่งนะ สูตรเดียวๆ สูตรวิ่ง มามากระทบชน แต่ตอนนี้ขอเป็นแนวการวิเคราะห์แบบแนวเดียว คือใช้บินกระทบชนร้อยสูตรก่อน ไอ้นี่คือสามตัวบน เจ็ดกับแปดนำหน้า เปลี่ยนเป็นสองตัวล่างนะ เปลี่ยนปั๊บ ปึ๊บ อ่ะ เด่นสิบหน่วยล่าง เด่นสิบหน่วยล่างสูตรทั่วไปนะ สถิติเจ็ดงวด สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สาม สูตรที่สี่ ไล่ไปนะครับ ถูกเจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลย จากทั้งหมดร้อยสูตร เก้ากับสองเป็นหลักครับ เก้านี่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองนี่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ ใส่สถิติล่าสุดไปแล้วนะ ตัวเลขก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น เก้าสองสาม แปดหนึ่งหกห้า เก้าสองสาม แปดหนึ่งหกห้า อ่ะ ก็ตามนี้แหละครับ เมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วนะ คอมพิวเตอร์มันคำนวณให้เราเป็นยังไง ทีนี้ ทีนี้เราก็มา เข้าเรื่องของเราแล้ว มาเรียบเรียงกัน มันจะเป็นชุด เอาสองตัวล่างก่อนนะครับ เก้าสองสาม แปดหนึ่งหกห้า อ่าเอามามา เก้าสองสามแปดหนึ่ง หกห้า อ่ะจะเป็นสองสามสามสองตัวเดิมไหม นะหรือสองแปดก็สวยนะสองแปดช่วงนี้ใกล้มาละใกล้ละ เลขสองแปดนี่เลขมงคลนะ แต่ตอนนี้ยืนพื้นที่เก้าสองสองเก้าก่อน เน้นไปที่เก้าสองสองเก้าครับกับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ชุดล่างนะครับ สองสาม สองแปด สองหนึ่ง สองหก สองห้า ส่วนตัวกันเราก็จะเป็นที่สามแปด สามหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง เน้นไปที่สองสามครับ สองหก สามแปด ห้าชุดอ่ะนอยดาได้แล้วอย่าลืมนะครับตัวหลักๆเราคือเก้าสอง เก้าสองครับ เก้าสองเน้นเก้า วิ่งเก้าสองเน้นเก้าโอเคนะครับ สองตัวล่างผ่านไป ถ้าเกิดยังไม่เข้าท่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมีสูตรวิ่งเดี่ยวๆมาเลยเอาสูตรวิ่งเดี่ยวมาเลยคำนวณมือมาเลยแต่วันนี้ให้โอกาสก่อนยี่สิบสองกรกฎาคม ต้องพูดอย่างนี้นะครับ สูตร มันต้องอย่างนี้ ต้องเตรียมการไว้ก่อนเลยนะว่าจะเป็นยังไง อ้าวทีนี้มาดูสามตัวบน สองวันก่อนเนี่ยเข้าสามตัวบนเมื่อวานนี้เจอศูนย์แปดแปดไป ยาก เจ็ดแปดสี่สองศูนย์หนึ่งสาม เอาเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดแปดแปด เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดสี่ แปดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามกันที่สี่สองกับสี่ศูนย์ครับ เน้นตัวไหนครับเน้นเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่ง สี่สอง สามตัวบนผมจะจับเป็นชุดชุดไหนเอาแบบไหนดีแก้เคล็ดเอาเจ็ดแปดสี่ไปเลย เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดศูนย์ แปดสี่สอง แปดสี่ศูนย์แล้วก็สี่สองศูนย์ครับ เอาแบบนี้เอาเอาแบบนี้แบบนี้ สามตัวบนเป็นที่เรียบร้อยนะยี่สิบสองกรกฎาคม วันพุธนะวันพุธนะวันพุธวันดี ต้องเจอฮานอยแบบเรานี่แหละเราลองดู บินกระทบชนร้อยสูตรนะ แนวเดียวนะ ถ้าเกิดไม่ได้ผลเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเลขวิ่งคำนวณมือเข้ามา อ่ามันต้องอย่างนี้รับรองแนวทางการวิเคราะห์เราต้องปรับกลยุทธ์ไป เราทำสำเร็จมาแล้วนี่ทั้งเดือนกรกฎาคมนี่ฮะ เออแต่ตอนนี้ยังเริ่ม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 แล้วนะเราต้องปรับเปลี่ยนให้ทันพอปรับเปลี่ยนทันนี่แหมใช้ได้เลยนะ ถ้าไม่พูดอย่างนี้มันไม่ได้นะลองดูครับ เพื่อนสมาชิกนะ เห็นควรประการใดอยากแบบไหนก็บอกมาครับ KTV Channel ไลน์ Group ไอ ดี ตรงนี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ แอด ลีโอลิช ขอโอกาส พักก่อนเนาะวันนี้ <laughs> เออเดี๋ยวไปทำรัฐบาลไทยกำลังมาแรงนะรัฐบาลไทยนี่ ช่อง ดี ที วี นี่สี่งวดแล้วนะเออถูกรัฐบาลหัวใหญ่นี่สี่งวดนี่ กำลังดีนะกำลังดีนะโกยอดวิวกระฉูดเลย ฮานอยก็ใช่ย่อยนะฮานอยสิบห้าวันแรกเดือนกรกฎาคมนี่ กระฉูดเหมือนกันนะ ก็ตามที่ท่านได้เห็นนะถ้าเพื่อนสมาชิกได้เห็นก็ได้เห็นนะ ก็เป็นว่าดีดีก็ใช้ได้นะครับแต่เมื่อวานนี้เจอศูนย์แปดแปดนี่ตัวเลขเขายากมากเลยเจอเลขเบิ้ลเลขตองเลขเลขเบิ้ลเลขตองเขายาก นะ ศูนย์แปดแปดมันต้องแม่นจริงๆและแม่นวิ่งจริงๆเนี่ย เออศูนย์แปดแปดอย่างเงี้ย สองสามอย่างเงี้ยเลขพี่น้องโอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย